แบบผมไม่เคยมีมาก่อน แล้วก็ไม่เคยใช้ด้วย พอมาใช้แล้วติดใจ เครื่องแรกดีแล้ว ผมก็ซื้อมาใหม่อีกเครื่องหนึ่งอนาคตน่าจะมีมาเพิ่ม
คนอื่นผมไม่รู้นะ แต่ว่าผมนี่ก็คือซื้อแต่คูโบต้าใช้ตลอด นายสุคำมริยดิบครับเรื่องทำฟาร์มไก่ไข่ตำบลท่าขุรามอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับไม่เคยใช้เครื่องไหนเลยเครื่องแต่คูโบต้าอย่างเดียวเลยคูโบต้าคือใช้มาตั้งแต่สมัยทำนาทำไร่สมัยก่อนทำอ้อยผมก็ใช้เครื่องติดรถไถมาตลอดก็ใช้แต่คูโบต้าตลอดตอนนี้ผมเปลี่ยนมาทำฟาร์มไก่ก็ใช้เครื่องยนต์คูโบต้ามาปั่นระบบ EVAP นะครับคือมันจะมีพัดลมไงใช้น้ำลง EVAP อีกทีแล้วก็ดูดท้ายเราไงเมื่อก่อนใช้ไฟเราก็เปลืองเยอะตอนนี้มาใช้เครื่องคูโบต้าแล้วก็ผสมแก๊สครับปั่นท้ายพัดลมครับปั่นมาทั้งวันทั้งคืนก็ไม่มีปัญหาไม่พัง
ชื่อวิโรจน์คงจ้อยแถวหมู่บ้านเรียกผมว่านายโกะทำนาทุกอย่างอะครับสูบน้ำตัดหญ้าแล้วก็หว่านฉีดยาเป็นบางส่วน เครื่องยนต์คูโบต้าเนี่ยเป็นคันที่7แล้วครับที่ซื้อมาใหม่ตัวนี้เริ่มตั้งแต่วันแรกเลยที่เอามาก็ลุยงานเลยเนี่ยแปลงนี้แปลงแรกเลย140 ไร่ผมจะใช้ ZT เนี่ยดึงน้ำไม่เคยดับผมเติมแต่น้ำมันดูน้ำแค่นั้นเอง
ตอนนี้มีเครื่องยนต์คูโบต้าอยู่4เครื่องมีปั่นระบบ EVAP 2เครื่องครับระบบลากดึงขี้ไก่ออกจากเล้า1เครื่องแล้วก็ระบบใส่รถไถนั่งขับไว้เกียร์ขี้เกียร์อะไรครับอีก1เครื่องก็มั่นใจไงครับความมั่นใจว่าใช้คูโบต้าแล้วไม่มีปัญหาไงครับ ก็ใช้ตลอด
แรงดีครับผม ZT 155ไม่สะดุดอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องแต่งตอบโจทย์ผมมากเลย การดูแลรักษาง่ายครับผมอะไหล่หาง่ายแล้วมันจะเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมด ถ้าซ่อมบำรุง1ครั้งมันก็จะอยู่ประมาณ 3-5 ปี
ไม่ดีผมก็ไม่ใช้มาแล้ว 30-40 ปีครับ
ผมก็อยากให้คนต่อไปที่ว่าจะทำนา หรือว่าอยู่ค่ายอื่นก่อนอย่างเงี้ยให้กลับมาใช้ค่ายนี้ดีกว่า